Today I will see เล่นต่อกันเด้ เอาให้ชนะ now now อ่ามาพบกันอีกครั้งอ่ะ ตอนนี้เจอนิวซีแลนด์ ที่เราเสมอหนึ่งหนึ่ง เป็น part ที่ห้าแล้วมั้ง
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับ และขอนำทุกท่านรับชมการแข่งขันฟุตบอลในรอบแบ่งกลุ่มครับ
เออ
ผมวายุวันนี้รับหน้าที่บรรยายเกมร่วมกับคุณเจทีเหมือนเช่นเคยนะครับ
นิวซีแลนด์ นิวซีแลนด์เหรอ นิวซีแลนด์ ว้าว ให้ เอาเลยครับ โตเล็บ
โอ้เลี้ยงจี้เข้าไปครับ อ้าวแล้วยิง
ปุ้ม
และลูกนี้ชั้นเชิงเหลือรับทานจริงๆครับ จังหวะนี้ได้โอกาสแล้วเขาก็ไม่พลาดครับ ส่งบอลเข้าประตูไปอย่างสวยงามครับ
ปุ้ม
Well, if this is a sign of things to come, we could be in for a very exciting, entertaining game here.
บูมบ ะ มาบูมบะมาบูมบะมา เบ
It is all the makings.
วิ่งมาตั้งไกลก็เพื่อจังหวะนี้เลยแหละครับ แล้วพวกเขาก็ออกนำไปอย่างรวดเร็วครับ
เออนำ นำอย่าง นี้ค่อยใจชื้นหน่อย
Well, I think if they were feeling a little tense and nervous beforehand, that goal will make life a lot easier, provided now they don't just sit back and defend it.
ดิ กว่าจะเป่า เราก็ตัดริบบิ้นเหรอครับ ยึกยึกจักจักมันเป็นยึกยึกจักจัก ยึกจิกจิงยองยามังยามังยองยอง
จังหวะนี้ได้โอกาส
ยามังยองยองยองยามังยองยองยิง
ได้โอกาสแล้วครับ โอ้ใกล้เคียงจริงๆครับ
ยึกยึกยักยัก
Oh, listen, to come that close is a really, really good attempt, and judging by the crowd's reaction,
ยาก สุรสกะ
they thought he'd done enough too.
เป็ดพะโล้
ฉกบอลมาได้ สาดบอลโด่งขึ้นไป ได้บอลมาแล้วครับ เพื่อนเติมขึ้นมาช่วยไม่ทันนะครับ จังหวะนี้จ่ายบอลได้สวยมากครับ
กสิกรทองเหลา
จังหวะนี้แหละครับ เข้าไปแล้วครับ ตอนนี้สบายครับนำแล้วสองลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
เยี่ยมเลยครับจังหวะสุดท้ายนี่ทำได้ดีมากๆครับ
ปั๊ บปั๊บ
And it looked as if he had no room to try and engineer a chance there, and yet his strength and desire came through.
เท้า ขวาครับ
It's a very well-worked finish.
ตามหลังอยู่สองลูกต้องเร่งเครื่องแล้วครับ
Yeah, we've seen it before that one nil can be a fragile scoreline, but now that they have that extra cushion, two should be enough.
ตึง ตึงตึง ตึงตึง ตึง เฮ้ย ชนะ ขาดไปครั้งแรก ดึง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 
<laughs>
กล้วยกล้วยกล้วย แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
อุ้ย
ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
ให้บอลพลาดครับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เปิดเข้ามาหน้าประตู
อุ้ย กวิน นี่แหละถ้าผ่านยัง
เนลเซน
ผ่านไม่ใช่คนละ โอ้ เหนียวเส้นนี่นะ เส้นเหนียว เอ้า อ้าว
There just isn't enough movement from them.
อ้าว มันหลบได้อีก
They're struggling to make a breakthrough.
ชื่อเลย
โยนเข้ามาหน้าประตู
อ้าว เอ้ยยัง
ได้เป็นลูกทุ่ม
ไปเตะของเขาอีก
โยนบอลเข้ามา
Well, they're just not realising their potential. They have to find an end product.
ตุ้งตุ้งตุ้ง
หยอดเข้ามาหน้าประตู
ตุ้งตุ้งตุ้ง
ดักเอาบอลมาได้ครับ
ตุ้งตุ้งตุ้ง
Well, it's a sharper cutting edge they need in front of goal.
ตุ้งตุ้งตุ้ง ตุ้งตุ้งตุ้ง
มีโอกาสแล้วครับ
ตุ้งตุ้งตุ้ง
มีโอกาสยิงแล้วครับ
ตุ้งตุ้งตุ้ง
โอ้ เราโชคร้ายมากครับ
เฮ้ย
บอลเดียวมาจังหวะนี้น่าจะได้ประตูมากเลยนะครับ
Well, they just weren't able to deal with him. You know, he was allowed to go straight through the middle, and I'm sure he'll be a little angry at himself for missing that.
ลูกสามศูนย์เลยนะ เว้ย เฮ้ย บอทยังเท่าเดิมอะ เลโกล่าเดิม
เกมเดินทางมาถึงครึ่งชั่วโมงแรกแล้วนะครับ
ต้องเราเอ้ย
วางบอลยาวขึ้นไป
เอาบักวูดบักวูด
ไม่ผ่านครับ
บักไม้
Well, they're just not realising their potential. They have to find an end product.
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
เวลาเดียวกันไม่ล้ำหน้าครับ จังหวะนี้ได้โอกาสได้โอกาส
พึ่งพากันได้ไม่นาน ทำไมกูเฝ้าวะ ไอ้เหี้ย อืม
ไปต่อไม่ได้ถูกตัดเกมครับ
อืม
จังหวะนี้มีโอกาสครับ ได้โอกาสยิงแล้วครับ
ยิงเหมือนแดงดาเลย
ต้องเคลียร์บอลออกไปก่อนครับ
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันโมโหหิวชัดๆ
จังหวะนี้มีโอกาสแล้วครับ
นะ โอ้ไม่ส่ง ใจดำ
โยนเข้ามาหน้าประตู ยอดเยี่ยมกระเทียม
เฮ้ย
Oh, it's in.
ดองเลยครับลูกนี้
วูด
มีหวังแล้วครับ
ชิบหาย
ตอนนี้ขึ้นมาได้แล้วหนึ่งลูกครับ
เนี่ย
เปิดมุมเข้ามาได้เยี่ยม แล้วก็มงได้ดีไม่แพ้กันเลยครับ
ถ้าเราดีใจไปมัน
Well, there was only going to be one player getting to that because he attacked it with so much aggression and commitment.
เจออย่าง เงี้ยละ จุก
Tremendous play.
เอาแล้วต่างกันอยู่แค่ลูกเดียวครับ
Well, it was important they didn't get ahead of themselves and lose their discipline. This game plan could now well reward them with an equaliser.
ลูกนี้ผู้รักษาประตูกินนิ่มครับ
Well, he knew exactly what he wanted to do before the ball even arrived, and that made the chance far easier. He read it before any defender.
ลำหน้า ไม่เอาไม่เอาเออดี ปึ๊บ
ได้โอกาส
ยิงหาพระเจ้าครับ
ปล่อยโอกาสทองไปเฉยเลยครับ
Well, setting the chance up was cleverly done, but he just needed to be a bit more clinical.
เสียดายลูกทองเหลาชนเสาอะ หลุดเดียวแล้วอะ
จังหวะนี้ก็ถูกดักเอาไว้ครับ
มงก็ไม่ถึงบ้านทองเหลา
ตัดบอลได้ดีครับ
บักวิชัยโชค
เนลเซน
บักคาโลมโซเลบโซเลบ โซเลบ กลับไปหาเขาหาพ่อมึง
แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรก พักสักครู่นะครับ
Well, although they're ahead, they've been quite limited on the ball, really, for me.
มีลุ้น มีลุ้น
The fans will want them to open up a bit more, certainly get more width in their play, be more of an expansive game.
ถ้าเป็นแดงดาม ลูก แรกมันเขี่ย อะไรไม่รู้แล้ว
เกมในครึ่งแรกมีประตูเกิดขึ้นถึงสามลูกเลยนะครับ นำอยู่สองประตูต่อหนึ่ง
เฮ้ยกรรมการตาบอดแล้วเหรอตอนเนี้ย
หาโอกาสเปิดเข้ามากันนะครับ เปิดไปฉลับออกหลัง ได้ลูกเตะมุมครับ
ป๊อด
เปิดเข้ามาหน้าประตู ยิงจังหวะนี้
วู
ได้ส่องไกลแต่ก็ยังไม่แม่นพอครับ
เชียว
Oh, it's always great to see shots powered in like that. That was so close, just above the bar, but certainly worth the effort.
ไม่ก็ช็ อต เมื่อไหร่จะไม่ได้ใหม่ๆมาเนี่ย
They're committing a lot of men forward at the start of this second half. They know that this is an important time for them now.
อือ อ่ะป๊อปป๊อป
พาบอลบุกขึ้นมาทางด้านข้าง แฮนด์บอลให้ไป
โซเลบ
หยอดเข้ามาลูกนี้ก็โดนสกัดเอาไว้ได้ครับ จังหวะนี้ต้องเคลียร์บอลทิ้งออกข้างไปก่อนนะครับ โยนบอลเข้ามา
เขียวสมบัติอืม
แล้วตัดบอลได้ จังหวะนี้ได้โอกาส เลี้ยงบอลตัดเข้าใน ลูกนี้ออกหลังไป จะได้ตั้งเตะจากประตูครับ
ถอยหลังไม่ทัน เฮ้ย เอ้ยเหี้ย
ตัดบอลได้ดีครับ ส่งดีมีลุ้นครับ
ปุ๊บ
จังหวะนี้ถูกขวางเอาไว้ได้ฟรีคิกครับ
ฟาว มา โอเลย
รับบอลมาแล้ว ฟาวล์
ฟาว
ผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟรีคิกนะครับ
ฟาวได้ฟาวดีฟาวอยู่นั่นแหละ
โยนเข้ามาหน้าประตู ถูกตัดบอลเอาไว้ครับ ได้โอกาสสวนกลับแล้วนะครับ
โซเลสโซเลส
ผ่านหนึ่งชั่วโมงของเกมแล้วนะครับ
เกมมันชั่วโมงครึ่งครับ แจ๊บ
ทอมมี่ สมิธ
มูลิแกน วูด เบอร์เดอร์ส
ไม่ผ่านครับถูกดักเอาบอลไป
ผมวายุ รับหน้าที่บรรยายเกม
ดูการให้บอลลูกนี้ครับ
นั่นแหละ หนีให้ได้หนีให้ได้สะบัดสะบัดให้หลุดสะบัดให้หลุด
จังหวะนี้ได้โอกาส
สะบัดไม่ หลุดเลยอะ
If the support had come quicker, that wouldn't have broken down.
ล้มอยู่นั่นแหละ
หยอดเข้ามาหน้าประตู หยอดเข้ามาลูกนี้ก็โดนสกัดเอาไว้ได้ครับ
หมงยากนะตรงนี้
ลองยิงดูครับ
อือหือกดชนเสาปะเนี่ย
และผู้รักษาประตูรับบอลเอาไว้ได้ครับ
ผ่านได้
Well, there wasn't much on for him, so it was worth a shot. It was worth a try from there.
ได้บอล ตัดบอลมาได้ ได้บอลมาแล้ว
ดัสกอนของเรา
จังหวะนี้มีโอกาสแล้วครับ อันตรายครับต้องเคลียร์ออกไปก่อน
โซลิฟ
ฉายเดี่ยวไปคนเดียวเลยนะครับ แล้วก็ซัด
เฮ้ย
ต้องเคลียร์บอลออกไปให้พ้นอันตรายก่อนครับ จ่ายเลียดเข้ามา จังหวะนี้มีโอกาสได้ลุ้นแล้วครับ
ปุ๊บ เอ๊ะโซเลฟ
บอลหลุดเท้าซ้ายออกไปครับ
กระโดด หา
Right in front of goal like that, he's gone and missed it.
พ่อ มึงอะ
I won't have to tell him that's not good enough.
กระโดดหนังยาง
เจ็ดสิบห้านาทีแล้วนะครับ
เป็นท่านัก
โยนบอลยาวขึ้นไป
ต้องเซฟแล้วตอนนี้
มีโอกาสสวนกลับแล้วครับ ได้โอกาส
อืม อย่าให้มันเข้าได้ ต้องช่วยกันทีมไทยต้องช่วยกัน ทีมไทยต้องช่วยกันคนไทยสามัคคี
ไม่ได้โดนบอลนะครับ
โดน
ได้ฟาวล์ ลองยิงเลยครับพลาดโอกาสไปแล้วครับ
Yeah, as chances go, that was as good as it gets, and it could well have got them back on level terms.
ลองจ่ายบอลทะลุกองหลัง
อ่า
แย่งบอลมาได้ จังหวะนี้จะยังไงครับ
โอ้โห
It's all about good concentration now. When the body tires, the brain tends to go with it, so they've really got to dig in now to stay ahead.
ให้ได้ลองแบบนี้
เดี๋ยวก็โดนจนได้ครับ
โดนจนได้แล้วครับ
มันพูดงี้อืม
โยนเข้ามาหน้าประตู
อุ้ย โยนยิง
ทอมมี่ สมิธ
รับอย่าปัดอย่าปัด อย่าปัด โตเลส
จังหวะนี้ได้โอกาส
มีกำลังอยู่
ได้ทุ่มอีก
คนไทยแข็งแรงอาจารย์
หยอดเข้ามาหน้าประตู
รักษาประตูกินนิ่มครับ
โอ้โห ให้บอลจังหวะนี้ไม่ดีเลยนะครับ จังหวะนี้มีโอกาสครับ เกือบเสียแล้วครับลูกนี้ แต่ก็รอดไปได้
Yeah, they can count themselves very lucky that that didn't end up in the back of the net. What were they doing giving the ball away like that?
เฮ้ย เดี๋ยวก็เสมออีกหรอก อย่าเล่นกันอย่างนี้สิ ปี๊ดจบครับ
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันแล้วครับ
เออนั่นแหละ
ถึงแม้ช่วงแรกจะทำเข้าประตูตัวเองไป แต่พวกเขาก็พลิกกลับมาเอาชนะจนได้ครับ
ฮะ
Well, it was a closely
อ่าจบกันแค่นี้ครับ สี่แต้มครับโอ้โห เยี่ยครับ